ก็ไปเทรนครับที่นี่ก็บอกว่า
ซี่นะคะ Fasai Special มาถ่ายทำรายการนอกสถานที่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวถ่ายใหม่ได้ค่ะ เพราะว่ากล้องกล้อง
รอบวันก็
วันนี้แนน
มันไม่ได้เซตให้แบบ
เกือบเกือบห้ากิโล
ถ่าย
ที่
นะรอบนึงเลย
อ่าเดี๋ยวถ่ายใหม่ได้ไม่มีปัญหาค่ะ
บ้านของอาจารย์คริสนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดพระพิฆเนศค่ะเขาเรียกว่าคเณศจตุรถี
ได้ค่ะได้ค่ะ อ๋อได้
อ๋ออย่างคาราเต้ที่พี่ก็ยังนั่งอยู่เลย
วันที่ สิบเก้ากันยายนนะคะ ท่านอาจารย์ก็ทำพิธีไร่รำแล้วก็มีการ
มันกลายเป็นเทควันโดระบาดนะ
บูชาแล้วก็ ทำพิธีเนื่องในคเณศจตุรถีค่ะ
ทั้งทั้งที่คาราเต้ธรรมดากว่า
วันนี้วันดีค่ะ
เป็นเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะงบประมาณของของพื้นที่โน่น
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ และอย่าลืมนะคะ สนับสนุนโดย เอ็ม เค Express Travel ค่ะ
การ
เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกนะคะ
ขอถ่ายรูปใหม่
แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคเณศจตุรถีค่ะ
เดี๋ยวค่อยวนกันก็ได้ถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวเราไปดูพิธีการซึ่งแนนได้
เดี๋ยวค่อยวนกันก็ได้ถ่ายรูปให้เรียบร้อยก่อน
ถ่ายทำมาที่นี่บ้านอาจารย์คริสค่ะ
แต่เขา
ซึ่งถือว่าเป็น
เป็นใหญ่นะเก่าแก่นะคาราเต้ดังมาก
ผู้สืบทอดและผู้ รายเวที
แกะแกะก็ได้
สมัยก่อนใครใครไปเล่นที่เงินก็แพง
เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้รู้ลึกแท้จริงนะคะ วันนี้คเณศจตุรถีค่ะ
ผมสมัยเด็กยังอยากเข้าไปเลย
สิบเก้ากันยายนนะสาธุ
สมัยก่อน